สวัสดีครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการเก็บถั่วฝักยาวนะครับอ่าสำหรับมือใหม่เพิ่นสิบ่ฮู้ดอกครับว่าเก็บจังใด นี่นะครับ ลักษณะนี้ให้เฮาบิดเอาครับ บิดหมุนหมุนหมุนจังซี่ครับนั่นบางคนเพิ่นสิใส่นิ้วเด็ดจังซี่เด้ นิ้วเด็ดจังซี่ครับจิกเข้าไปจังซี่บ่ได้ครับพี่น้องเพราะว่าอันนี้เวลาเฮาเก็บแล้วนี่ เขายังสามารถมีดอกออกมาได้อีกครับ แล้วบางบางบางหน่วยแบบนี้ครับนี่ช่อแบบนี้ครับ จังเฮาไปเด็ดแบบนี้มันก็สิกระทบต่อนี่หักได้ เฮาก็สิบ่ได้หน่วยอีก เพราะฉะนั้นวิธีการเก็บถั่วฝักยาวเด้อครับ พี่น้องอ่าอันนี้ผมบอกมือใหม่เด้อครับถ้ามือเก่าเพิ่นเฮ็ดมาแต่ใด เท่าใดแล้วเพิ่นเฮ็ดเป็นอาชีพแล้วเพิ่นฮู้ดีครับ ก็ สำหรับพี่น้องมือใหม่ที่ว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดเกษตร วัยรุ่นยุคใหม่ประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็คือว่าเป็นความรู้เบื้องต้นเนาะ คนที่ปลูกถั่วปลูกหยัง การเก็บนะครับเฮาก็สิได้รักษา ดอกซุ้มนี่ สิออกหน่วยมาอีกต่อไป ถ้าเฮาเอามือไปหยิกเด็ดแบบนี้นะครับ ไปถือกซุ้มนี่โลนเฮาก็บ่ได้หน่วยต่อไปนะครับเอา นี่แหละครับ เทคนิคการเก็บถั่วฝักยาวครับ ขอบคุณครับ